สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 31 มีนาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูเสียงแตกนะครับจากแฟนบอลเชลซีโก่งค่าตัวเมาท์70 ล้านปอนด์นะครับรวมไปถึงนูเนสนะครับมีทีเด็ดนะครับเป็นกองกลางสายสปีดฮาลันนะครับวืดซ้อมดีอาร์สกลับมาซ้อมติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat นะครับสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินพื้น SPC Smart Mat วัสดุเกรด virgin ปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหราขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันปลวกกันแบคทีเรียกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายมากมายรับประกันคุณภาพ 15 ปีสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลซื้อได้นะฮะร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ มาไล่เรียงข่าวสารในวันนี้ที่นำมาฝากนะเริ่มต้นที่ภาพการซ้อม เราได้ยินข่าวดีอาร์กลับมาซ้อมมาหลายวันแล้ว ภาพมาสักทีนะฮะจริงๆมีเป็นวิดีโอด้วยแต่ว่าเอาเป็นว่าเราดูเป็นภาพดีกว่านะครับเพื่อไม่เสี่ยงต่อลิขสิทธิ์นะฮะ ก็นี่ครับดีอาร์กลับมาซ้อมได้นะ ตามปกติแล้วก็นี่ครับนูนเยสตามคาดเหมือนกันผมรายงานไปแล้วว่าก็อาการบาดเจ็บไอ้แค่ข้อเท้าเป็นรอยกรีดเนี่ยมันแป๊บเดียวก็หายแล้วฮะกลับมาซ้อมได้ตามปกตินะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะพวกไปเล่นทีมชาติก็กลับมารายงานตัวกันหลายคนแล้วเทนาโนนี่ เมื่อวานนี้ผมทำเรื่องว่าซ้อมพิเศษเพิ่มใช่ไหม หลายคนบอกว่าไม่ต้องซ้อมหรอกตัดผมก็หายแล้ว ก็อาจจะผิดหวังนะฮะเพราะว่า เทนยังทรงเดิมอยู่ครับยังเป็นทรงเมดูซ่าอยู่นะฮะนี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ แต่ทีนี้ คนที่ยังกลับมาซ้อมไม่ได้ครับแน่นอนว่าอาเตียโก้ก็เราก็รายงานมาหลายวันแล้วว่าเตียโก้ยังไม่มีข่าวเรื่องว่าจะกลับมาซ้อมในตอนไหนต้อง อาจจะต้องใช้เวลาต่อไป แต่คนที่เห็นไกลๆนู้นไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ซิมิการ์ดครับกลับมาซ้อมได้แล้วนะ ก็อย่างที่นักข่าวสายฟุตบอลกรีซที่ผมนำมารายงานไงว่าเขาไม่ได้เจ็บหนักอะไรแล้วก็กลับมาซ้อมได้ตามปกติเนาะก็เรียกได้ว่าอุ่นใจได้สำหรับซิมิการ์ดกลับมาซ้อมแล้ว แต่คนที่หายไปอย่างปริศนาแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆบอลนะ นาบีเกอิต้าไม่มีภาพการซ้อมเมื่อวานนี้ นะเขาบอก no sign of นาบีเกอิต้าไม่เห็นสัญญาณไม่เห็นตัวตนของเกอิต้าทั้งที่ก็เพิ่งเล่นในเกมทีมชาติกีนีเจอกับยูโทเปียมาคนอื่นก็กลับมารายงานตัวซ้อมกันแล้วแต่เกอิต้ายังไม่ได้ซ้อมเป็นอะไรเจ็บเล็กน้อยหรือเปล่าถ้าเจ็บเล็กน้อยถามว่าเราเซอร์ไพรส์ไหมเราก็ไม่เซอร์ไพรส์ ถูกไหม เบนโดกดาวรุ่งก็ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยเช่นกันนี่เบนโดก นะครับดังนั้นอันนี้คืออัปเดตสภาพทีมจากภาพซ้อมให้เห็นกันคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ครับมากันที่ฝั่งแมนซิตี้กันบ้าง แมนซิตี้เองเขาก็กลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกันหลายคนแบบว่าเป็นช่วงที่ก็จากเบรกทีมชาติก็กลับมารายงานตัวเหมือนเรานี่แหละ
And then
แต่ว่าใน footage ภาพการซ้อมเนี่ย ไม่มีฮาลันครับ นั่นแปลว่าถ้าเออร์ลิงเบลฮาลันวันพฤหัสบดียังซ้อมไม่ได้ ต่อให้ซ้อมได้วันศุกร์ ก็ ความฟิตก็จะแบบไม่ถึงอ่ะนึกภาพว่าไม่ได้ซ้อม2สัปดาห์ และสมมุติอ่ะพรุ่งนี้อ่ะวันนี้วันศุกร์เนี่ยซ้อมได้แล้ววันเสาร์เตะคู่แรกอ่ะคู่หัวค่ำอ่ะ ฮาลัน ไม่น่าทันครับ เป็นข่าวร้ายของแมนซิตี้แต่อาจจะเป็นข่าวดีเล็กๆของลิเวอร์พูลแล้วกันที่ฮาลันไม่น่าจะฟิตทันเช่นเดียวกับโฟเดนที่ก็ผ่าตัดไส้ติ่งอันนั้นก็ไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มากันที่ข่าวสารเรื่องราวของเมสันเมาท์ดีกว่าเมื่อวานนี้ The Athletic UK นะฮะ The Athletic UK รายงานโดย เจมส์เพียส ไซมอนจอห์นสันเจมส์เพียสสายหงนะไซมอนจอห์นสันสายเชลซีแล้วก็ลาฟาเอลฮงนิกสไตน์ก็เป็นสายข่าวจากทางฝั่งเยอรมันก็ช่วยกันผนึกเขียนข้อมูลลงไป ว่าเป็นยังไงกันบ้างเมสันเมาท์ future นะฮะ อนาคตของเมสันเมาท์ลิเวอร์พูลบาเยิร์นหรือว่าเชลซี ก็เอาให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าสัญญาทุกคนทราบกันดีว่ามันไม่คืบหน้า ถามว่าเชลซีอยากอยู่กับ ถามว่าเมาส์อยากอยู่กับเชลซีต่อไหมเมาส์ก็อยากอยู่กับเชลซีต่อ นะแต่เรื่องสัญญามันก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าตกลงกันไม่ได้ อาชีพนักฟุตบอลมันก็สั้นเนาะเขาก็ต้องการหา มองทางเลือกอื่นๆไว้ด้วยถ้าเกิดต่อสัญญากันไม่ได้แล้วก็เชลซีก็ น่าจะต้องขายทีนี้ในส่วนของลิเวอร์พูลทุกคนทราบกันดีนะฮะว่าเราก็สนใจทีนี้ในมุมของ Athletic UK เนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูล สนใจแบบจริงจังครับ มีการพูดคุยกัน นะ ซึ่ง เขาบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลัง พิจารณาอยู่ว่า สัญญาที่จะยื่นให้เมาส์เนี่ยถ้ายื่นเข้าไปจริงๆนะคือสนใจจริงๆ ถ้ายื่นเข้าไปจะยื่นให้ประมาณไหนดี จะให้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ระยะสัญญาเท่าไหร่ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในกระบวนการของการหลังบ้านเนี่ย วิเคราะห์กันแล้วว่าจะยื่นให้เมสันเมาท์ ประมาณไหนดี ในส่วนของข้อมูลจากทางฝั่งเชลซี ในส่วนของไซมอนจอห์นสันบอกว่าเชลซีต้องการ70ล้าน ต้องการค่าตัวประมาณ70ล้านเลยนะ70ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าแพงเลยนะฮะแต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าราคาเนี่ยมันยังไม่นิ่ง แต่ถ้าเป็นราคาที่ไซมอนจอห์นสันพูดถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือต้องการโก่งถึง70ล้าน แต่หลายๆแหล่งข่าวที่ผมเคยรายงานไปก็เป็นสายเชลซีเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละนักข่าวไง ก็บอกว่า ขอไม่ต่ำกว่า50ล้าน ดังนั้นตัวเลขที่เราพบตอนนี้คือ ขอไม่ต่ำกว่า50ล้านแน่ๆแต่เชลซีอยากได้ถึง70ล้านซึ่งตรงเนี้ย ก็เกิดการเสียงแตกในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วเหมือนกันว่าเฮ้ยโอ้โห นักเตะสัญญาปีเดียว โอเคเป็นคนอังกฤษแหละแต่สัญญาเหลือแค่ปีเดียวอ่ะอายุ24แล้วเอา70ล้านเลยเหรอ นึกภาพออกไหมคือถ้าคุณไม่ขายปีนี้ปีหน้าคุณก็เสียฟรีอ่ะ แต่นี่คุณจะโกงเอา70ล้านเลยเหรอซึ่งสุดท้ายอ่ะผมยกตัวอย่างอย่าง นิวโจนส์นะครับนักข่าวสายหงแดงที่จัดรายการพอดแคสต์ The Red Men TV นะฮะ เขาก็แสดงความเห็นนะอันนี้เป็นความเห็นของเขานะไม่ใช่เนื้อข่าวนะหมายถึงว่าไม่ใช่ข้อมูลแต่ว่าเป็นความเห็นจากเขาเขาเชื่อว่า70ล้านเนี่ยแพงไปกับนักเตะที่สัญญาเหลือปีเดียว ซึ่งสุดท้ายแล้วถ้ามีการซื้อเกิดขึ้น กับสถานการณ์เชลซีในความเป็นจริงแล้วคงได้ราคาที่ต่ำกว่านั้น70ล้านคงไม่ได้สุดท้ายต้องจบที่ราคาต่ำกว่า70ล้าน ซึ่งผมเห็นด้วยกับ นิวโจนนะว่าท้ายที่สุด มันจะเป็นเชลซีเองที่ต้องกดดันขายอ่ะเพราะว่า ถ้าคุณต่อสัญญาไม่ได้แล้วคุณไม่อยากเสียฟรีแล้วก็คุณมีปัญหาเรื่องการเงินที่ต้องเคลียร์บัญชีเนี่ย คุณก็ต้องขายแล้วแบบคุณจะโดนบีบขายก่อนวันที่30มิถุนายนด้วยอ่ะมันก็ต้องราคาที่มันไม่ใช่โอเวอร์ไงมัน50ล้านนี่ก็แพงแล้วนะสัญญาปีเดียวอ่ะ50กว่าๆก็ยังโอเคแต่70นี่มันเกินไปมีใครเห็นด้วยก็ลองแสดงความเห็นเข้ามานะครับ ทีนี้ข้อมูลใน Athletic UK ยังมีที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือ ที่ทางเมาส์เนี่ยนะครับเมาส์แล้วก็คุณพ่อเขาเนี่ยได้มีการจ้าง ฟิลวิงซึ่งเป็นเอเย่นจากบริษัทลูฟ มาดูแลในเรื่องของการซื้อขายเรื่องการเจรจาสัญญาแล้วก็ซื้อขายเพิ่มเติมเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญ มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนโดยไม่มีนัยยะนะเอเย่นจากบริษัทลูฟเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า นี่ให้ดูเท่านี้ New Feeling อ่ะคือเอเย่นจากสังกัด ลูฟนะฮะ เขามีส่วนสำคัญในการผลักดันดีลการย้ายทีมในช่วงหลายปีอย่างมืออาชีพคือคุณพ่อของเขาอ่ะเป็นเอเย่นมาตลอดแล้วคุณพ่อเขาไม่ใช่มืออาชีพไงก็เลยจ้างมืออาชีพมาช่วยดูแล นึกภาพออกไหมฮะ นะทีนี้เนี่ย มันจะมีการพูดคุยกันแหละฮะ แล้วเขาบอกว่าฟิลวิ่งเนี่ยมีอิทธิพลนะแบบว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลายๆสโมสรในอังกฤษ หนึ่งในนั้นก็คือ including Liverpool นะครับก็คือรวมไปถึง Liverpool ด้วย แล้วก็บริษัทลูฟเนี่ย นอกจากมีความสัมพันธ์ที่ดีในอังกฤษแล้วยังมีความสัมพันธ์ที่ดีในเยอรมนี ดังนั้นแปลว่าจาก ถ้าบาเยิร์นสนใจ การพูดคุยก็ไม่ยากแต่อังกฤษเนี่ยเป็นแหล่งแห่งความสัมพันธ์ที่ดีกับบริษัทลูฟแล้วก็ New Feeling อยู่แล้วดังนั้นไอ้ตรงนี้มันก็มีความเป็นไปได้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไป New Feeling มีเป็นตัวแทนของฟันไดเป็นตัวแทนของพวกฮาวิเอเลียตอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ นะครับเอาข้อมูลไปทีละส่วนทีละส่วนนะฮะ ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะฮะ เกี่ยวกับบาเยิร์น บาเยิร์นปัจจุบันตั้งโทมัสทูเคิลเป็นกุนซือแล้วใช่ไหมครับ คำถามก็คือช่วงที่ผ่านมามี 2-3 วันที่ผ่านมามีข่าวว่าทูเคิลก็อยากได้เมสันเมาท์เนี่ยจริงไหม คำตอบที่ผมอยากจะบอกก็คือผมว่าทูเคิลอ่ะสนใจเมสันเมาท์จริง เพราะเคยร่วมงานกันแล้วก็รู้อยู่ดิว่าสัญญาก็กำลังจะหมดค่าตัวก็น่าจะไม่แพงมาก ก็เลยอยากได้ไปร่วมงานที่บาเยิร์นน่าจะเป็นเรื่องจริง เพียงแต่ว่ามันยังมี2แหล่งข่าวที่รายงานสวนทางกันแล้วก็ลองใช้วิจารณญาณดูกันนะครับคือจาคอบไซเบิร์กเนี่ยเป็นนักข่าวสายเชลซีเขาก็บอกนะครับว่า คืออยากได้นะและตัวเมาส์เนี่ยไม่ปิดโอกาสด้วยนะจะพิจารณาด้วยถ้าเกิดว่าบาเยิร์นยื่นมาจะขอพิจารณาดูก่อนด้วย คือไม่ใช่ว่าไม่อยากไปเยอรมันไม่ใช่ขอพิจารณาดูก่อนแต่ในนี้เห็นไหม50 at least อย่างต่ำขอ50ล้านเห็นไหมอันนี้ก็ไม่ใช่70เห็นไหมของการเดียนเนี่ย เจคอบสไตเบิร์กเนี่ยส่วน ถ้าเป็นของราฟาเอลฮงนิกสไตน์สายข่าวเยอรมันอันนี้มันต้องดูมุมนี้บ้างคือบาเยิร์นเนี่ยถามว่าอาจจะมีปลื้มเมาส์ไหมอาจจะมี เพียงแต่ว่าให้ดูอันนี้ฮะ เพียงแต่ว่าอะไรฮะเนี่ย overseas interest คือจากต่างประเทศใช่ไหม เพียงแต่ว่า ในตำแหน่งหมายเลข10ที่เมาส์เล่นได้เนี่ยมันมีทั้งโทมัสมุลเลอร์ซาดิโอมาเน่จามามูเซล่าเล่นได้ แล้วไหนจะมีคอร์ลัดไลเมอร์ที่ก็เล่น playmaker เล่นเบอร์8ได้ แล้วยังมีไลอันกาเวนแบชมีเลออนกอเลสกามีโจชัวกิมมิด เขาไม่ได้ขาดตำแหน่งนี้บาเยิร์นไม่ได้ขาดตำแหน่งนี้ นั่นแปลว่าในเบื้องต้น อาจจะชอบแต่ไม่ใช่ priority ของคลับ priority คือความสำคัญระดับแรกอะไม่ใช่ บาเยิร์นน่าจะต้องเสริมตำแหน่งอื่นก่อนเช่นกองหน้าหรืออะไรแบบเนี้ย เมาส์อาจจะเป็นทางเลือกท้ายๆที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาดูซิว่า นึกภาพออกไหมไม่ใช่ทางเลือกแรกๆของสโมสร บาเยิร์นดังนั้น โอกาสมันก็เปิดกว้างสำหรับทีมในอังกฤษมากกว่าอยู่ดีครับใช่แบบนี้นะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของเมสันเมาท์ที่อยากนำข้อมูลมาฝากเพื่อนแบบจัดเต็มเลยนะฮะ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนยังมีเรื่องอื่นๆด้วยนะครับขอบคุณลูกอมเคี้ยวหนึบตาไมชูวี่นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรจะขมนะครับมาเคี้ยวนมกันดีกว่านะครับเปลี่ยนเรื่องขมด้วยลูกอมนมมาชูวี่หาซื้อได้ที่เซเว่นท็อปบิ๊กซีและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือสนใจสั่งผ่านออนไลน์ Shopee Lazada ของ Perry Marketing หรือไปติดตามที่เพจของ My Chewy ลูกอมซองขาวได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนช่องของผมนะฮะ จูดเบลลิงแฮมวันนี้มีอัปเดตจากทาง โรมาโน่นะมาดูในมุมที่ว่า เหมือนกับตัวเบลลิงแฮมเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้แบบได้เปรียบไหมมาดูตรงนี้กัน โรมาโน่แกก็แสดงความเห็นแบบเป็นกลางๆนะครับว่า ว่ากันถึงแมนซิตี้ก่อน แมนซิตี้ ไอ้จูดเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับฮาลัน เป็น funny guy เป็นคนที่แบบสนิทกันเลยแหละนะฮะ เช่นเดียวกันกับที่ลิเวอร์พูล ตัวจูดเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะลิเวอร์พูลทั้งเทรนต์ทั้งเฮนโด เช่นเดียวกับมาดริดก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะมาดริด player as well แต่ตรงเนี้ยผมรู้สึกประหลาดใจนะคืออย่างฮาลันเนี่ยชัดเจนมันเคยอยู่ด้วยกันแล้วมันสนิทกันจริง อ่ะเทรนต์กับเฮนโดก็เจอกันในทีมชาติมันจะสนิทกันก็ไม่แปลก แต่โรมาโน่บอกว่า some Real Madrid player as well คือแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะมาดริดบางคนด้วยใครวะ ทั้งที่จูดก็ไม่เคยไปเจอไอ้พวกนักเตะมาดริดอะ เจอโทนี่โค้ชเหรอเจอชูอามินี่ก็ไม่ใช่เจอใครอะ เจอลูดิเกอร์ก็ไม่ใช่ ว่าไม่ใช่นะผมว่าอันนี้ตรงนี้อาจจะแบบ ผมรู้สึกว่าขัดตรงนี้นิดนึงอ่ะท่อนสุดท้ายโรมาโน่บอกว่า อย่างไรก็ตามเขาไม่คิดว่าไอ้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะเนี่ย จะเป็นแบบว่าความแตกต่างที่เยอะขนาดนั้น เขาเชื่อว่านักเตะระดับท็อปจะเลือกจากโปรเจกต์ กีฬาเป็นอันดับแรก จากนั้น รองลงมาก็อาจจะโอเคเป็นก็เป็น โบนัสไปถ้าเกิดว่าย้ายไปทีมนั้นๆแล้วแบบมีเพื่อนคนสนิทด้วย ซึ่งแต่ตรงนี้ผมเห็นด้วยยังไงก็ต้องเลือกโปรเจกต์เป็นอันดับแรกแต่ไอ้พวกความสัมพันธ์ที่กับนักเตะในทีมอะไรเนี่ย พวกนี้มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มเป็นเหมือนพริกเป็นเหมือนซอสที่ทำให้มันกลมกล่อมขึ้นแต่หลักๆเลยข้าวจานหลักก็คือโปรเจกต์กีฬาอยู่ดีอันนี้ผมเห็นด้วยกับโรมาโน่แต่ไม่เห็นด้วยแค่ท่อนเดียวกับมาดริด มันไม่เห็นจุดเชื่อมโยงเลยว่าจูดจะไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะมาดริดได้ยังไงในเมื่อไม่เคยเจอกันไม่เคยมีความสัมพันธ์ต่อกันอ่ะ นึกภาพออกไหม ขณะเดียวกันโรมาโน่ครับยังออกมาอัปเดตในดีลของ มาทิอุนูเนสด้วยครับนี่ในช่อง YouTube ของเขานะฮะ เขาก็บอกนะครับว่ามาทิอุสนูเนสเนี่ยนะลิเวอร์พูลยังคงต้องการมาทิอุสนูเนสอยู่ appreciate เลยปลื้มใจอะแบบยังไงอะลิเวอร์พูลยังชอบอยู่นะฮะแล้วก็ มีการคุยกันย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วลิเวอร์พูลคุยกับมาทิอุสนูเนสจริงๆเพียงแต่ว่า ก็ไม่ได้ตัดสินใจเอาไงสุดท้ายเป็นวูฟแฮมตันที่ได้ตัวไปแต่ยังอยู่ใน list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลสนใจ อันนี้โรมาโน่ confirm เลยแน่นอนทุกคนรู้ว่าลิเวอร์พูลต้องการจูดเบลลิงแฮมเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็รู้ว่าลิเวอร์พูลสนใจเมสันเมาท์แล้วก็อีกหลายๆชื่อ แต่หนึ่งในชื่อที่ยังอยู่ในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลสนใจยังเป็นมาทิอุสนูเนสนะเขายังคงเป็นผู้เล่นที่ ลิเวอร์พูล ประทับใจชื่นชอบ อยู่ไม่เสื่อมคลาย นะฮะ ทีนี้ ไอ้ตรงนี้ก็คงไม่ได้ใหม่อะไรหรอกข่าวนี้แต่ว่าอันนี้ใหม่ฮะ นะ คือ นี่ฮะมันมีการจัดในสคอก้านะครับเว็บไซต์เก็บสถิติชื่อดัง จัดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก11ตำแหน่งคนที่เร็วที่สุดในแต่ละตำแหน่งของตัวเองนะคนที่วิ่ง top speed ได้เร็วที่สุดในตำแหน่งของตัวเอง ผู้รักษาประตูกาวินบาซูนู นู่นนี่นั่นไล่เซนเตอร์แบ็กไล่แบ็กไล่กองกลางไล่ปีกไล่กองหน้าไป สรุป ดาร์วินนูนเยสเราก็ติดครับแน่นอนต้องติดอยู่แล้วกองหน้านะติดคู่กับเบนแนนจอห์นสันนะครับวิ่งคนละ36กว่าๆเลยเนี่ยโคตรเร็วเลยทั้งคู่เลยนะ แต่กองกลางครับมาทิอุสนูเนสติดครับติดร่วมกับเดนิสซากาเลีย เดี๋ยวให้ดูมาทิอุสนูเนสนะ นี่ 36.23 ครับโอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยนะต่อกิโลเมตรต่อ 36.23 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตรงนี้ครับโมบี้ก็นำมาวิเคราะห์ต่อให้ฟังว่านี่ จาก stat นี้นะ ไม่แปลกใจเลยว่าลิเวอร์พูลสนใจแล้วก็ ทำไมลิเวอร์พูลแบบเนี่ยแล้วเขาก็ไปเปิดเอาคลิปที่เกมเจอกับแมนซิตี้นะแต่ตอนนั้นอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะเจอกับแมนซิตี้ แล้วคือเขาเป็นคนที่เลี้ยงเก่งไม่พอคล่องไม่พอแต่สมมุติต้องใช้ speed ฉีกตรงแดนกลาง วิ่งฉีกออกมาดื้อๆเลยเพราะเร็วมากแล้วก็ ดูจากคลิปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความเร็วอย่างเดียวผ่านบอลยาวก็ทำได้เห็นไหมฮะ อันนี้ให้เห็นกันคร่าวๆนะ คือเป็นคนที่ผ่านบอลยาวผ่านบอลสำคัญได้ด้วยไม่ใช่แค่คล่องตัวอย่างเดียวดังนั้นโมบี้ก็บอกว่าคนนี้น่าสนใจเหมือนกัน นะ โอเคนี้นำมาฝากส่วนแหล่งข่าวที่ออกมาแย้งเรื่องราวของเอนดิก้าคือเมื่อวันก่อนเดวิดแมดด็อกบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงล่าจริง อีวานเอนดิก้าเพราะว่าฟรีตอบโจทย์หลายหลายเรื่องแต่นิวโจนออกมาค้านเล็กๆน้อยนิวโจนของ go.com นะครับสายหงเหมือนกันนี่แหละ แต่เขาค้านในมุมที่ว่าเขาบอกว่าเขาถามแหล่งข่าวของเขาต้องย้ำว่าแหล่งข่าวของเขา pour cold water ก็คือเทข่าวลือทิ้งถ้าแปลว่าให้เข้าใจง่ายๆนะมันเป็นสำนวนแหละนะ บอกว่า Jones say people he spoke with Liverpool at Liverpool have ก็คือในส่วนของแหล่งข่าวเขาบอกว่า คนวงในลิเวอร์พูลบอกว่าไม่จริงไม่จริง แต่ ต้องบอกงี้ฮะแหล่งข่าวการทราบว่าชื่นชอบนักเตะมันทราบได้จาก2ที่นะ1ทราบได้จาก คนวงในของสโมสรนั้นๆกับ2สามารถไปสืบทราบจากเอเย่นต์นักเตะได้ ซึ่งผมก็ยังไม่อยากฆ่าโอกาสจากที่เดวิดแมดด็อกไปทราบมาว่ามาจากเอเย่นต์นักเตะเพราะมันก็มีแหล่งข่าวจากเยอรมันที่รายงานเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลสนใจเอนดิก้าและแหล่งข่าวจากเยอรมันเนี่ยมันทราบได้ยังไงมันก็ต้องทราบจากเอเย่นต์นักเตะ ดังนั้นแม้ว่านิวโจนจะออกมาค้านแบบนี้แต่ผมยังเชื่อว่าเอนดิก้ายังเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลอยู่เพียงแต่ว่า ผมก็เชื่อว่าไม่ใช่เป้าหมายไม่ได้มีเอนดิก้าคนเดียวอาจจะเป็นคนอื่นที่สุดท้ายลิเวอร์พูลตัดสินใจเลือกซื้อคนอื่นก็ได้แม้ว่าเอนดิก้าจะฟรีก็ตามแต่ที่แน่ๆเอนดิก้าไปแน่ อย่างที่บอกว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับแฟรงก์เฟิร์ตและแฟรงก์เฟิร์ตได้มีการไปเซ็นสัญญาคนอื่นมาแล้วไปเซ็นคนที่ชื่อว่าวิลเลียมปาเชโก วิลเลียมปาโช เป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายเหมือนกันเลย นะซื้อมาเรียบร้อยแล้วในราคา 9 ล้านเซ็นล่วงหน้าเดี๋ยวเอามาแทนเอนดิก้าในซีซั่นหน้าเลยนะก็เรียกได้ว่ามีการหาตัวแทนเรียบร้อยแล้วสำหรับแฟรงก์เฟิร์ต ทิ้งท้ายมาดูผู้รักษาประตูของ New England Revolution นะครับทีมในศึก สหรัฐอเมริกา ลีกสหรัฐอเมริกานะครับ MLS นะครับ Major League Soccer นะฮะ เขาชื่อว่า ยอจี เปโตรวิชนะครับเป็นพวกแถบยูโกส เดี๋ยวนะ เอาให้ชัวร์ดีกว่า แต่ดูไอ้โตวิกไงมันต้องเป็นพวกเซอร์เบียพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ เซอร์เบียโอเค เซอร์เบียนะโกเซอร์เบียแต่อยู่ในประเทศสหรัฐนะอยู่กับทีมนิวอิงแลนด์ นะครับ เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากเหมือนกับสื่อก็พยายาม ชี้นำเข้าไปนะว่าเฮ้ยแมนยูลิเวอร์พูลสนใจคุณนะคุณรู้สึกยังไงเขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะที่ทีมระดับท็อปแบบนั้นเนี่ยมาสนใจผมนะแต่ผมยังไม่ให้ความสนใจมากหรอกเพราะว่าผมเนี่ย happy ดีกับ New England Revolution และผมเนี่ยก็อยากจะพัฒนา ตัวเอง สัปดาห์ต่อสัปดาห์ก่อนและเมื่อเวลามันใช่ เรื่องย้ายทีมเดี๋ยวมารอดูกันแต่ถ้าตอนนี้ผมยังไม่สนใจ ก็สนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงแต่สื่อเอาไปถามไงมันก็พูดตรงๆไงว่ามันก็ปลื้มถ้ามีข่าวกับทีมเหล่านี้ให้ความสนใจเขาอะนะฮะ สูง194เซนติเมตร อายุ23ปีก็ต้องจับตาดูครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะต้องตามหาตัวแทนเคเลเฮอร์ในซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเช่นกันแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ